สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครูเพอรี่มาแล้วนะคะ ยามดึกอีกเช่นเคยนะคะ จนจะจบคลิปอยู่แล้วล่ะนะคะ จบคอร์สอยู่แล้วนะคะ เจอกันยามดึกเลยนะคอร์สเนี้ย แต่บอกได้เลยว่าเป็นยามดึกที่ คุ้มค่านะคะ กับความรู้ดีๆนะคะ ที่ครูเพอรี่จะมามอบให้กับ ใครหลายๆคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะจ๊ะ
อายุยืนเป็นหมื่นเป็นปีขอให้
Day 20 แล้ว
เข้ามาให้เรามากมาย ขอให้
ที่จริงแล้วครูเพอรี่อยากจะพูดเสียงดังกว่านี้อยู่นะ
คว้ามาให้ได้
ต้องให้อภัยนะคะทุกคน เพราะว่ามันดึกแล้ว
อายุ
แต่คิดว่าน่าจะได้ยินเนาะ
จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย
เอาเป็นว่าคอร์สนี้อยู่ในยามดึกตลอดเว แต่เป็นดึกที่ตื่นเต้นระทึกใจ <laughs> ตื่นเต้นระทึก
ปีนี้ปีของเราเป่าทุกประตูทั้งรวย
เพลงจบนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ
เจ๋งก็เจ้า ไม่แค่แล้วจะต้องรวย สิทธิหัวใจการทุกอย่างขอไปที่สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีจะช่วยรวย
Day 20 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จบคอร์สแล้วนะ
นอนหลับได้ทองตื่นมา
แต่บอกได้เลยทุกวัน
จงรวยทุก
คิด แพงมากๆ
ปีนี้ปีของเรา รวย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 
เต้นเบาๆ ไม่ใช้เสียงดังมากไม่ได้นะคะ ในระหว่างของการเสกสร้าง อีกไม่นานเราจะเสียงดังได้แล้ว
อายุ
สิ่งนี้หัวใจ
จะทำอะไร
ขอให้เฮงขอให้รวย
ปีนี้ปีของเรา
ทุกอย่างต้องไปได้สวย
เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเขาเป่าทุกประตู
ทั้งรวยและรู้อยู่หูดูดี ปีนี้ปีของเรานะคะ
ปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็เจ๋ง ไม่แค่แล้ว ต้องรวย อายุอีกสิ้นปีควรใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคดีก็ช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินเป็นทองให้ไหลมาเทมาให้ด้วยกันเดินมามั่งมีล้นนอนหลับได้ทองตื่นมาให้จนเพียง ปีนี้ปีของเรากระเป๋าในทุกประตูทั้งรวยและ
ดวงดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้
จะจับอะไรก็ดีก็
เจ็ดก็เจ้า ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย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 
Yes โอเค มานะคะ กับคลิปมหากาพย์21 วันเลเวล 2 กับครูพลีนะคะ โปรแกรมจิตทะลุความรวยเนาะวันนี้เราเดินทางมาถึง Day 20 กันแล้วนะคะ ใครตื่นรู้อะไรกันบ้าง เขียนมาคุย เขียนมาทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ ครูเพอรี่ไม่กัดนะคะ ฉีดยาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคลิปแพงโคตรๆยิ่งเรียนยิ่งตื่นรู้ ยิ่งแบ่งปันยิ่งตื่นรู้นะคะ ยิ่งแบ่งปันยิ่งตื่นรู้สุดๆนะคะ ยิ่งแบ่งปันใครที่ได้ก็คือตัวเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ได้ก็คือตัวเราเองนี่แหละ คนที่นะคะ เพราะว่าถ้าเรารับมาแล้วเราไม่เอาออกไป มันก็เท่าเดิมอะแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาออกไป เอาความรู้ออกไป มันจะทำให้ตัวเราเองจำได้ด้วยนะคะ ครูเฟอรี่เองก็ออกมาแบ่งปัน มันก็ทำให้ตัวเองจำได้ด้วย มันก็ทำให้ตัวเราเองสอนตัวเราเองไปด้วยนะคะ ในโอเค เริ่มเลย วันนี้ใน Day 20 นะจ๊ะ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรเป็นยังไงคะคู่นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมากเลยนะคะ <laughs> สวัสดีพี่ครูดงรักค่ะ <laughs> กินเยอะ <laughs> ครูพลีเป็นสายแดกมากๆกันนะ <laughs> ทุกคนนะคะ โอเคนะคะครูพลีเองนะ ปกติแล้วนะคะ <laughs> นี่จะคุยเรื่องอะไร <laughs> ขอเวลานอกนิดนึงนะคะขอเวลานอกก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนิดนึงครูพลีเป็นสายแดกจริงๆ <laughs> กินมาเยอะแล้วบางทีมันแบบว่ามันจะเลอออกมา <laughs> ตายแล้วนะคะตายแล้วสวัสดีคุณเพนพิมลค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ โอเคนะคะทุกคนไม่นอกเรื่องนะคะครูพลีเป็นคนตลกนะจ๊ะตลกตลกนะบางที <laughs> โอเควันนี้นะคะจากที่เราเดินทางกันมาถึงวันนี้ day 20 แล้วนะคะ มหากาพย์21วันเลเวล2เนาะโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะใครที่เข้ามาในนี้คุณนะคะ หมดเวรหมดกรรมแล้วและคุณจะกลายเป็นคนรวยมั่งคั่งเหลือเฟือพุ่งทะยานฟ้าไปด้วยกันโคตรง่ายโคตรสบายเลยนะคะถ้าคุณนั้น คุณเพนพิมล <laughs> คุณเพนพิมลพี่คุณหญิง <laughs> โอเคนะคะโอเคเนาะ แน่นอนที่สุดนะคะถ้าคุณได้เข้ามาฟังในไลฟ์ของครูเพอรี่เนาะใครที่บุญเสมอได้เจอกันอยู่แล้วใครที่คลื่นเดียวกันได้เจอกันอยู่แล้วแน่นอนนะคะและแน่นอนที่สุด <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะถ้าคุณฟังแล้วเฉยๆก็คือเฉยๆนะคะเหนือสิ่งอื่นใดการที่คุณนั้นจะแน่นอนที่สุดคนที่เรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมีเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราเป็นคลื่นแบบไหนเราคลื่นตรงกับใครคุณก็ไปดูคนนั้นแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคุณจะต้องอนุญาตตัวเองให้ตื่นรู้นะคะถ้าเราฟังก็เฉยๆฟังไปก็เฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือโคตรง่ายโคตรสบายนะคะวันนี้มาถึง day 20 กันแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะโอเคเริ่มเลยนะคะ ครูพอดีไม่อารัมภบทแล้วนะโอเคนะคะวันนี้จะใส่เต็มที่ใส่เต็มที่ <laughs> วันนี้จะแบ่งปันให้เต็มที่ในสิ่งที่ครูตื่นรู้นะคะ แน่นอนที่สุดเนาะ โปรแกรมจิตคนที่อยากจะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะครูพลีเองมาจากคนบ้านนอกคอกนา ครูยังเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดังนั้นคือใครที่อยากจะสำเร็จคุณก็อนุญาตตัวเองให้ตื่นรู้อนุญาตให้ตัวเองสำเร็จอนุญาตให้ตัวเองนั้นนะคะได้เรียนรู้และศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ มันเป็นความลับของชีวิตเนาะกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะในมหากาพย์21วันเลเวล1นะคะเลเวล1แล้วก็ The Secret แล้วก็ Neuron นะคุณสามารถที่จะไปย้อนดูได้เลยนะคะถ้าใครที่ยังไม่รู้จักว่า กฎแรงดูดกฎจักรวาลคืออะไรเนาะวันนี้ครูพฤกษ์จะเริ่มเลยจะไม่ย้อนแล้วนะคะโอเคนะคะ สิ่งที่คุณจะสำเร็จได้นั้นนะคะเนาะ คนที่เขาสำเร็จเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งแม่ครูสตาร์เองเขามาจากคนที่ติดลบ10ล้านแล้วเขามารวยมารอดได้ยังไงนะคะ แน่นอนที่สุดเขาเปลี่ยนมาเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันกับผู้นำหลักแสนหลักล้านหลายๆท่านที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ เพราะอะไรนะคะ จุดที่มันจะทำให้คุณสำเร็จได้คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ กฎแรงดูดกฎจักรวาลจะมาจากอารมณ์และความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกต่อให้คุณเปลี่ยนมาเยอะแยะมากมาย เปลี่ยนสามีนะคะ เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่ได้สำเร็จ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสันดานนิสัยของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นคือง่ายๆสบายๆครูพลีจะเป็นคนพูดตรงๆนะคะ ครูจะเจาะตรงเจาะไปถึงจิตใต้สำนึกเลยนะ ถ้าใครที่ฟังไม่ได้ฟังกันไม่ได้ ก็ ป้ายหน้าไปก่อนได้ แต่ว่าถ้าใครที่ฟังกันรู้เรื่องคุณจะสำเร็จพุ่งทะยานมากๆนะคะ โอเคนะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่คุณจะสำเร็จได้ คุณจะต้องเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะ ทุกคนคงจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ จิตนำกายเนาะ แน่นอนที่สุดถ้าจิตของเรา ถ้ากายของเรา ถ้าเราไม่สั่งจิตของเรา ให้ไปโมโหใคร หรือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรกับใคร เราก็จะไม่ได้โมโหอยู่แล้ว และเราถ้าเราไม่ได้มีอารมณ์ ไม่ได้แบบว่า เป็นคนที่ใส่อารมณ์ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อะไรเข้ามาที่แบบไม่ได้ดั่งใจคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เลย คุณคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะไปคุมอะไรได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน ดังนั้นคือเนาะ สิ่งที่คุณจะคุมได้ สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงได้ แค่เปลี่ยนให้ตัวเองมีความสุข ควบคุมตัวเองไม่ให้เป็นคนที่โมโหปี๊ดป๊าดไปโมโหให้คนโน้นคนนั้นคนนี้ไปกินลูก ไปกินหัวคนโน้นคนนั้นคนนี้ไปกินหัวสามีไปกินหัวลูกกินหัวเพื่อนนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ เปลี่ยนได้อย่างเดียวคือทำใจเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะคะ และอยู่ในลู่ของเราไม่ไปวิ่งในลู่ของใครนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะขัดเกลา มันสามารถที่จะฝึกฝนเรียนรู้กันได้นะคะ ตราบใดที่เราเองยังคงเป็นคนที่รับเรื่องราวลบๆนะคะ ถ้ายังคงอยู่กับมัน ยังคงอยู่กับเรื่องราวลบๆ ยังคง ไม่เป็นไรนะ ว่าใครนะคะ ว่าตัวเองนะคะ ไม่เป็นไรหรอก รับสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก สักนิดนึงนะ สักนิดนึงนะรับฟังเขาสักหน่อย รับฟังเขาสักหน่อยคงไม่เป็นไร ไอ้ที่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นคือคุณอนุญาตตัวเองให้รับเรื่องราวลบๆอยู่ ใครคะไม่ได้ว่าใครนะคะว่าตัวครูเพอร์รี่เองเนาะ ไม่เป็นไรนะยืน ไม่อยู่ในลูกของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคืออะไรคะ ความหวังดี ความเป็นห่วง ความหวังดี ความเป็นห่วง ความที่แบบว่าอยากจะให้เขาอะรู้ตัวว่าเขาเป็นคนคิดลบนะ เราก็รับฟังมา รับฟังมาสรุปว่าใครที่ได้คะตราบใดที่คุณยังคงส่งข้อความ เล่าเหตุการณ์ความทุกข์ของตัวเองสารพัดสิ่งนู่นนั่นนี่ยังคงเขียนเล่าเหตุการณ์เท่ากับว่าตัวคุณนั้นก็ตอกย้ำตัวคุณให้เป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาและคนที่อ่านเองก็ยังคงเป็นแบบนั้นเหมือนกันชีวิตมันก็จะวนเวียนแบบนั้นนะคะ ดังนั้นคือถ้าตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้แพ้ต่อไปก็เป็นฐานนะจ๊ะถ้าผ่านได้คุณก็เป็นเพชรแต่บางคนหลายๆคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็น ว่าตัวเองลบนะคะแต่ยังคงคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเพชรตัวเองนั้นเป็นแบบ คนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่ไม่ยอมรับตัวเองคือคนที่คิดว่าตัวเองนั้นบวก แต่ที่จริงแล้วตัวเองโคตรลบนะคะคนพวกนี้น่าสงสาร ดังนั้นถ้าการที่เรานั้นนะคะอยากที่จะสำเร็จคุณสังเกตง่ายมากๆผลลัพธ์ที่มันกำลังจะจ่อแล้วอะ กี่เดือนนะคะที่คุณคาดหวังที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ผลลัพธ์ที่มันกำลังจะจ่อตราบใดที่คุณอนุญาตตัวเองรับเรื่องราวลบๆมันก็ถูกแคนเซิลไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะดังนั้นคือเนาะโคตรง่ายมากๆเพียงแค่คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุณควบคุมตัวเองไม่ได้คุณก็กลับไปอยู่กับสัมภเวสีเหมือนเดิมมันก็เท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะ สัมภเวสีจะมาลากคุณกลับไปอยู่แล้วนะคะ สุดๆนะคะ อยากจะเป็นเพชรแต่ไม่ยอมที่จะเจียระไนตัวเอง มันก็เหมือนกับการที่เราอะค่ะตัวเราเองมีลบมาเยอะแยะมากมายเท่าไหร่บางทีคลองแสนแสบ ยังอาจจะใสกว่าด้วยซ้ำเนาะ <laughs> ถ้าคุณอยากที่จะเป็นเพชรคุณยอมที่จะเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้เข้าไปเจียระไนหรือเปล่านะคะ หรือว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ก็กลับไปเป็นถ่านเหมือนเดิมกลับไปอยู่กับชีวิตเดิมๆกลับไปอยู่กับชีวิตที่แบบ ทุกข์ระทมขมขื่นหัวใจโน่นนั่นนี่เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นคือถ้าคุณอยากที่จะเป็นเพชรจริงๆคุณผ่านมันไปได้ไหมคุณควบคุมตัวเองได้ไหมอยู่กับอารมณ์ที่มันบวกๆอารมณ์ที่มันร่าเริงเบิกบานอารมณ์ที่แบบว่าโอ้โหชีวิตนี้ของฉันโคตรดีนะคะชีวิตนี้โคตรดีที่สุด วันนี้มีหรือยังยังไม่มี แต่จินตนาการกับความเชื่อมันเสียตังค์ไหมมันไม่ได้เสียตังค์ ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนจริงๆคุณก็ต้องกล้าที่จะจินตนาการกล้าที่จะ ใส่ความเชื่อเข้าไปเพราะจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังเสมออยู่แล้วกับกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะทุกคนค่ะ ไม่แวะข้างทางเทรนตัวเองให้ได้ใน21วันเทรนตัวเองไม่ได้ก็กลับไปอยู่ที่เดิม ดังนั้นคือผลลัพธ์ที่มันกำลังจะมามันก็เหมือนเดิมมันก็หยุดเหมือนเดิมมันก็ stop เหมือนเดิม เมื่อไหร่ที่คุณเผลอปิ๊ดแตกเมื่อไหร่ที่คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ มีความสุขไม่ได้ เวลาที่ตอนเป็นเด็กเวลาที่เป็นสาวๆหรือเวลาไหนก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ควบคุมคุณพ่อคุณแม่บอกตลอดว่าอย่าไปพึ่งไปมีผัวนะลูก แต่บางคนก็เรียนยังไม่จบเลยด้วยซ้ำถูกต้องไหม นะคะดังนั้นคือถ้าการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแค่มีความสุขไม่ได้คุณทำได้อย่างเดียวคือทำใจเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจค่ะสมศรีค่ะนะคะ ทำตัวเองไม่ได้เทรนตัวเองไม่ได้นะคะ คุณคือจุดอ่อนคุณก็ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านมันไปได้ถ้า21วันนี้คุณทำให้ตัวเองนั้นร่าเริงเบิกบานทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาทำไม่ได้ก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะจ๊ะทุกคนค่ะเนาะ กลับไปอยู่ที่เดิมทำได้อย่างเดียวคือกลับไปอยู่ที่เดิมเท่านั้นดังนั้นวันนี้โคตรง่ายโคตรสบายแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร หัวข้อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคุณเป็นคนที่อ่อนแอง่ายๆคุณเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะคะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อในที่นี้คือคุณไม่ได้จริงจังคุณไม่ได้จริงใจคุณไม่ได้ต้องการที่จะสำเร็จจริงๆคุณแค่เอาเท้าไปเหยียๆคุณแค่เอาตีนไปเหยียๆแล้วคุณหวังว่าคุณจะสำเร็จ มันไม่ได้ฟุกขนาดนั้นนะคะความสำเร็จมันเกิดจากการจงใจสร้างนะจ๊ะทุกคนค่ะ ดังนั้นคือโคตรง่ายโคตรสบายถ้าคุณยังคงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ทำให้ตัวเองบวกขาดไม่ได้จริงๆบวกขาดมันไม่ได้ยากเลยค่ะนะคะ มันไม่ได้ยากเท่ากับการที่เรานั้นไปมีอารมณ์ไปใส่อารมณ์กับคนที่เราโมโหเนาะเราไปมีอารมณ์ไปใส่อารมณ์ ไปนู่นนั่นนี่ การที่จะมีความสุขไม่ได้ยากเลยเนาะ ดังนั้นควบคุมตัวเองให้ได้แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร ก็เหมือนกับการที่เรา ต้องการที่จะแบบแกว่งสารส้มเอาสารส้มมาแกว่งถูกต้องไหมคะทุกคนเวลาที่เราจะแกว่งสารส้มคือเราจะล้างเราจะคลีนแน่นอนที่สุดเนาะเพราะเราลบมาเยอะนะคะเพราะเราลบมาเยอะสวัสดีคุณสุคนรัตน์ค่ะ เพราะเราลบมาเยอะดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนได้ภายในวันสองวันมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่เทรนตัวเองจริงๆถ้าเราไม่ควบคุมอารมณ์ของเราจริงๆเพราะอารมณ์และคลื่นอะไรที่คุณส่งออกไปคุณก็จะ พูดภาษาอะไรคุณรีตกลาวนะคะ สวัสดีคุณสุคนรัตน์สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะดังนั้นคือง่ายๆสบายๆถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเพชรจริงนะคะคุณคิดว่าคุณเป็นเพชรจริงคุณก็จะต้องยอมที่จะเจียระไน ยอมรับแก้ไขและไปต่อ คนบางคนนะคะคนบางคนที่ไม่ได้ยอมรับตัวเองอันนั้นก็น่าสงสารไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนลบอยู่ ไม่ได้มองไม่เห็นเลยกับคำเตือนของใคร หรือใดๆก็แล้วแต่แต่ยังคงคิดว่าตัวเองนั้นบวกอยู่อันนั้นก็ทำใจนะจ๊ะเพราะคุณไม่สามารถที่จะก้าวผ่านมันไปสู่ การที่คุณจะบวกอยู่ตลอดเวลาได้เนาะถ้าคุณเป็นคนที่มองไม่เห็นข้อเสียของตัวเอง คุณก็เหมือนเดิมกลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ ดังนั้นคือเนาะเพราะอะไรครูพิลี่ชอบพูดเรื่องนี้มากๆเลยเพราะ ตัวเองเมื่อก่อนนะคะและอย่าไปอยู่ในลูกของใครครูพิลี่ชอบไปอยู่ในลูกของคนอื่น เพราะอะไรไปอยู่ในลูกของคนอื่นเพื่อไปเตือนเขา ไปเป็นห่วงเขาทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมคิดแบบนี้มันลบนะ ตัวเองก็รับมาเต็มๆก็เหมือนกับการที่เราอยากจะไปเช็ดขี้ฝุ่นขี้โคลนขี้ตมที่เพื่อนโดนมานั่นแหละนะคะคุณอยากจะไปเช็ดให้เขาเป็นไงคะคุณก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นคือมันก็เหมือนกับการที่เราคิดลบเราอยากที่จะไปช่วยคนที่เขาคิดลบให้เขาเปลี่ยน มาคิดบวก มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าแบบว่าเขาชอบที่จะอยู่กับโคลนตมแล้วเราอยากจะเช็ดเขาอยากจะเอาเขาขึ้นมานะคะแต่เขาไม่ได้อยากจะขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะช่วยอะไรเขาตัวเราเองก็เช่นเดียวกันดังนั้นคืออะไรที่มันลบๆอยู่ให้ไกลห่าง นะคะถ้าเราอยากจะเป็นคนอยากจะเป็นเพชรจริงๆอยากที่จะเทรนตัวเองให้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆบวกให้ขาด ยืนยันนอนยันในการบวกขาดในการที่อยู่แต่ในคลื่นแห่งความสุขปิติยินดีขอบคุณทุกสรรพสิ่งอยู่ในลูกของเราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ของเรานะคะ อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ในทุ่งแห่งความสุขของเราแน่นอนที่สุดมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาโคตรง่ายโคตรสบายเพราะครูเพอรี่เองนะคะปิดประตูด้านลบมาแล้วเรียบร้อยนะคะปิดประตูด้านลบมาแล้วเรียบร้อยดังนั้นคือทำไมครูเพอรี่ถึงพูดได้นะคะ ถ้าคุณตราบใดก็ตามที่คุณยังคงอนุญาตให้นะคะ ความคิดด้านลบๆคนที่ลบๆเข้ามา การที่เรานั้นแบบจริงใจหวังดี ยอมรับฟังนะคงไม่เป็นไรนะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะ คุณก็เท่ากับว่าคุณยังคงอ่อนข้อให้กับด้านลบๆอยู่ยังคงอ่อนข้อให้กับยังไม่ได้จริงจังที่จะสำเร็จมันจริงๆนะคะดังนั้นคือโคตรง่ายโคตรสบายมากๆเลยนะคะอยากที่จะเป็นเพชร คุณไม่แพ้สักอย่าง คุณไปอย่างเดียวไปกับความสุขไปกับความร่าเริงเบิกบานไปต่อเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไปต่ออยู่ในด้านบวกๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเทรนตัวเองอยู่ในด้านบวกๆให้ครบ21วัน21 21 21เมื่อไหร่เมื่อคุณครบ21วันเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเป็นนิสัยใหม่ของคุณดังนั้นคืออยากจะเป็นเพชรอยากจะเป็นเพชรห้ามแพ้เด็ดขาดเพราะแพ้คุณก็กลับไปเป็นถ่านเหมือนเดิมนะจ๊ะอยู่กับชีวิตเดิมๆของคุณต่อไปนะคะอันนี้ก็คือชีวิตของใครก็ชีวิตของคนคนนั้นชีวิตของสมศรีชีวิตของจวงจวงก็จะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะคะดังนั้นคือง่ายๆสบายๆเพราะคนอื่นที่เขาอยากจะให้คุณนั้นขึ้นมาจากการคิดลบ เขาบอกให้ตายแค่ไหนคุณไม่ฟังคุณไม่อนุญาต มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ คนอื่นเขาไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากับตัวเราเองนะคะตัวเราเองคือคนที่โคตรมีอิทธิพลกับตัวเองเราบอกให้จิตใต้สำนึกเราเป็นแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นเพราะเขาคือเจ้ายักษ์จินนี่ที่คอยรับฟังคำสั่งของเราอยู่แล้วดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองคุณก็แค่ตีบวกให้ได้ทุกเรื่องอยู่ในแดนบวกๆนะคะอยากจะเป็นเพชร train ตัวเองนะคะอยากจะเป็นเพชรคุณก็จะต้อง train ตัวเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่กับการเทรนการฝึกฝนอยู่แล้วค่ะไม่มีใครที่แบบว่า เป็นปุ๊บในวันเดียวเป็นไปไม่ได้ the impossible อยู่แล้วนะคะแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนะคะปิดประตูด้านลบทั้งปวง เปิดประตูแห่งความมั่งคั่งเปิดประตูแห่งความคิดบวกครูเพอรี่เองปิดประตูด้านลบไปแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งครูเพอรี่สบายใจมากๆรู้สึกว่ามันไม่ต้องเหนื่อยแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่ต้องเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดแล้วอะเพราะเรื่องของตัวเองชีวิตโคตรดีดีนะปัจจุบันนี้เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะดังนั้นคือเรารู้ว่าอะไรที่มันถูกอะไรที่มันผิดอะไรที่มันใช่อะไรที่มันไม่ใช่ครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งที่ยึดมั่นและถือมั่นกับความจริงใจเป็นอันดับหนึ่งความจริงใจความซื่อสัตย์เป็นอันดับหนึ่ง ใครที่ได้มาคบกับครูเพอรี่ใครที่ได้มารู้จักโคตรโชคดีเพราะครูเองเป็นคนที่โคตรให้ใจสุดๆนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ให้ใจไม่ได้ให้ความจริงใจไม่ได้ให้ความซื่อสัตย์ครูเพอรี่ก็สามารถที่จะตัดออกไปได้เลยเพราะอะไรเพราะเราต้องการที่จะไปถึงความสำเร็จนะคะไปถึงความสำเร็จเพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้คนได้อีกดังนั้นคืออะไรที่มันขวางทางอะไรที่มันทำให้เราล่าช้า คุณจะต้องมุ่งมั่น คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธคุณต้องกล้าที่จะปิดประตูด้านลบทั้งปวงแล้วเปิดแต่ประตูด้านบวกประตูแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ ใครที่ไม่ใช่ใครที่ไม่คู่ควร เราก็ไม่ควรไปเสียเวลากับเขา เพื่อที่เรานั้นจะได้พุ่งตรงไปข้างหน้านะคะวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะวันนี้โคตรง่ายมากๆอ่ะคุณอยากจะเป็นเพชรคุณก็แค่ควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะไม่ไปคุยกับใครเยอะแยะมากมายค่ะ คุยแต่กับคนที่พูดบวกๆเท่านั้นเพราะอะไรเพราะคลื่นนะคะถ้าคุณยังคงอนุญาตให้ตัวเองไปอยู่กับคลื่นลบๆอยู่ คุณก็จะยังคงอยู่กับคลื่นนั้นมันจะยังคงวนเวียนอยู่แบบนั้นไม่เชื่อก็ลองดูนะจ๊ะง่ายๆสบายๆอยากจะเป็นคนอยากจะเป็นเพชรนะคะจงตัดด้านลบๆปิดประตูด้านลบทั้งปวงแท้แล้วเปิดแต่ประตูด้านบวกๆแห่งด้านแห่งความมั่งคั่งแล้วคุณจะดึงดูดได้โคตรง่ายโคตรสบายอย่างครูเพอรี่นะคะ วันนี้โคตรง่ายโคตรสบายวันนี้ไปแล้วค่ะง่ายๆสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ